สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศศิประภาใจใหญ่ เป็นตัวแทนกลุ่ม KM แผน 2 ของสำนักวิชาการศึกษาทั่วไป และนวัตกรรมการเรียนรู้อิเล็กทรอนิกส์ ที่มีชื่อกลุ่มว่า การพัฒนาระบบสารสนเทศที่เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน และเผยแพร่แหล่งเรียนรู้ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความรู้จักความเป็นมาของชุมชนนักปฏิบัติกันเลยดีกว่าค่ะ ด้วยสำนักวิชาการศึกษาทั่วไป มีพันธกิจหลักคือ จัดการเรียนการสอนรายวิชาศึกษาทั่วไป วิจัยและพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ด้วยสื่ออิเล็กทรอนิกส์ และบริการวิชาการเพื่อสนับสนุนการจัดการเรียนการสอน ด้วยเหตุนี้ ฝ่ายวิจัยและพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ จึงได้ดำเนินแผนการจัดการความรู้ภายใต้ชื่อ การพัฒนาระบบสารสนเทศที่เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน และเผยแพร่แหล่งเรียนรู้ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้บุคลากรมีความรู้ความเชี่ยวชาญในการพัฒนาระบบการจัดการเรียนการสอนของรายวิชาศึกษาทั่วไป ที่สามารถรองรับภาษาต่างประเทศ และตอบสนองตามความต้องการของผู้ใช้งาน และเป็นแหล่งเรียนรู้ให้แก่บุคลากรทั้งภายในและภายนอกมหาวิทยาลัย รวมไปถึงกลุ่มประชาคมอาเซียน ในรูปแบบการใช้งานที่เป็นสากลมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังสอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัย แผนที่ 5 ก้าวไกลสู่อาเซียนและสากล สมาชิกชุมชนนักปฏิบัติและบทบาทหน้าที่ของสมาชิก ในกลุ่ม KM ของเรานะคะ จะมีสมาชิกทั้งหมด 13 คน ซึ่งคุณเอื้อได้แก่ รองศาสตราจารย์บรรพต พรประเสริฐ ผู้อำนวยการสำนักวิชาการศึกษาทั่วไป คุณอำนวยได้แก่ อาจารย์เฉลิมพลทับซ้าย รองผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและนวัตกรรมการเรียนรู้อิเล็กทรอนิกส์ ลำดับต่อไปนะคะ เราจะมาพูดถึงกระบวนการในการพัฒนา KM เริ่มจาก 1. การบ่งชี้ความรู้ กลุ่มของเราได้จัดประชุมบุคลากรของสำนัก เพื่อกำหนดองค์ความรู้ที่จำเป็นในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โดยเน้นไปที่การออกแบบและพัฒนาระบบสารสนเทศ 2. การสร้างและแสวงหาความรู้ นอกจากกลุ่มของเราจะมีการจัดประชุมสมาชิกภายในกลุ่ม กลุ่มของเรายังได้เดินทางไปศึกษาดูงานระบบ e-learning ที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง เชิญผู้เชี่ยวชาญจากบริษัทเอกชนมาแนะนำระบบโทรศึกษา เชิญผู้เชี่ยวชาญจากบริษัทเอกชนมาแนะนำระบบ LMS การจัดความรู้ให้เป็นระบบ กลุ่มของเราได้จัดความรู้ให้อยู่ในรูปแบบของระบบ LMS และพัฒนาตามรูปแบบที่รองรับสองภาษา และสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา ผ่านทุกอุปกรณ์ การประมวลผลและกลั่นกรองความรู้ ในกลุ่ม KM ของเรานั้น ได้มีการจัดอบรมเพื่อเพิ่มศักยภาพให้แก่บุคลากร ในการพัฒนาระบบ LMS โดยจัดเป็นโครงการ วิจัยและพัฒนาระบบ e-learning ด้วย Moodle เวอร์ชัน 3.0 จัดโครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการเรื่องการพัฒนาแอปพลิเคชัน จัดโครงการฝึกอบรมการใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อกำกับการเรียนรู้ด้วยตนเอง การเข้าถึงองค์ความรู้ ได้เผยแพร่องค์ความรู้ไปยัง 3 เว็บไซต์ ได้แก่ เว็บไซต์สำนักวิชาการศึกษาทั่วไป เว็บไซต์จัดการความรู้ของมหาวิทยาลัย และเว็บไซต์หมวดรายวิชาศึกษาทั่วไป ซึ่งเว็บไซต์หมวดรายวิชาศึกษาทั่วไปนี้ จะรองรับได้ 2 ภาษาได้แก่ภาษาไทย และภาษาอังกฤษ 6. การแบ่งปันแลกเปลี่ยนความรู้ กลุ่ม KM ของเราได้จัดประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างสมาชิกภายในกลุ่ม และผู้ช่วยสอนรายวิชาศึกษาทั่วไป เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้การพัฒนาระบบสารสนเทศที่เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน การเรียนรู้ การพัฒนาระบบการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบที่รองรับ 2 ภาษา สามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลาและทุกอุปกรณ์ ได้พัฒนาระบบต้นแบบจำนวน 1 เว็บไซต์รายวิชา คือ รายวิชา GAL 2203 ภาษาในกลุ่มประชาคมอาเซียน และได้ขยายผลไปยังรายวิชาอื่น ๆ อีกจำนวน 15 รายวิชา ได้แก่ รายวิชาสังคมไทยในบริบทโลก การพัฒนาตน ความจริงของชีวิต ความเป็นพลเมือง ทักษะเพื่อความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ การใช้ภาษาไทย ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารและการสืบค้น ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารและทักษะการเรียน ภาษาไทยเชิงวิชาการ ภาษาในกลุ่มประชาคมอาเซียน เทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการสื่อสารและการเรียนรู้ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกับคุณภาพชีวิต วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกับสิ่งแวดล้อม ความรู้เท่าทันสารสนเทศ นันทนาการเพื่อคุณภาพชีวิต ประโยชน์ขององค์ความรู้และการนำความรู้ไปใช้ประโยชน์ในการพัฒนางานและการต่อยอด หลังจากที่กลุ่ม KM ของเราได้พัฒนาระบบ LMS เสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อย ก็ได้นำมาจัดแสดงในงานสวนสุนันทาวิชาการในระหว่างวันที่ 25-27 สิงหาคม โดยภายในงานได้มีการจัดกิจกรรมให้นักศึกษาได้ทดลองใช้ระบบที่พัฒนาขึ้น รวมถึงมีการเก็บข้อมูลและแบบสอบถามเพื่อใช้ในการพัฒนาในครั้งต่อๆไป กลุ่ม KM ของพวกเราขอขอบคุณค่ะ